ความรักอันยิ่งใหญ่ของแม่แมว การดูแลลูกน้อยด้วยหัวใจ แม่แมวไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงทั่วไป แต่เป็นตัวแทนของความรักอันยิ่งใหญ่ในโลกสัตว์ คลิปนี้จะพาคุณไปสัมผัสช่วงเวลาน่ารักที่แม่แมวคอยดูแลลูกน้อยด้วยความใส่ใจทั้งการกอดการเลียทำความสะอาด และการปกป้องลูกจากอันตรายทุกชนิด ความน่าทึ่งไม่ได้หยุดแค่หนึ่งสายพันธุ์ ลองมาดูว่าแม่แมวเปอร์เซียกับแมวไทยต่างกัน หรือเหมือนกันอย่างไร ในวิธีแสดงความรักต่อเด็กๆ แม่แมวทุกตัวมีสไตล์เฉพาะในการดูแลลูกแต่ทุกแบบล้วนเต็มไปด้วยความผูกพัน แม่แมวมีสัญชาตญาณพิเศษที่ช่วยให้พวกเขารู้วิธีดูแลลูกทั้งสอนให้ลูกเผชิญโลกกินอาหาร หรือปีนป่ายคลิปนี้ จะเผยให้เห็นถึงความฉลาดของพวกเขาในแบบที่คนรักแมวต้องหลงรักยิ่งขึ้น อย่าลืมแบ่งปันคลิปนี้ให้เพื่อนๆของคุณที่รักสัตว์ด้วยนะ ติดตามช่องของเราเพื่อดูอีกหลายเรื่องราวน่าประทับใจที่แสดงถึงความรักของสัตว์โลกแล้ว มาส่งต่อความอบอุ่น และรอยยิ้มให้ทุกคนหัวใจสีแดง